LIVE สดให้พี่น้องในเบิ่งนี่มากับ FC จังหวัดขอนแก่นครับสวัสดีครับบ่าวเจ๊กอีสานบ้านนาสวนครับ มื้อนี้บ่าวเจ๊กมายกสะดุ้งเด้อ นั่นสะดุ้งบ่าวเจ๊ก เดี๋ยวจะให้เบิ่งป่าเด้อ เอิ้นป่าเทโพพี่น้องป่าเทโพเข้าสะดุ้งวางยานั่นเอาขึ้นมาแล้วเลยสิเอามาให้พี่น้องได้เบิ่ง ยกประมาณ30นาทีนี่ละทีมงานไทยอีสานเพิ่นไทย อันช็อตไปอยู่อันคู่กรุงเพิ่นมาน้ำลุงโบนี่ครับปลาถือสะดุ้งครับพี่น้อง ซ้ำเด็กน้อยแล้วครับผม ปลาเทโพ โมเมนต์ปลาสวายเด้อพี่น้องนี่ เทโพแก้มดำ เอาเดี๋ยวบ่าวเจ๊กสิ ยกสะดุ้งให้พี่น้องได้เบิ่งเด้อ นี่ปลาที่ยกได้ครับยกประมาณจัก30นาทีนี่แหละครับพี่น้องถือปลาเทโพก็เลย อยาก LIVE สดให้พี่น้องได้เบิ่งครับนี่ ปลาขาวสร้อยปลาคุยลามเข่าครับ ปลากุ้ม เดี๋ยวสิยกให้พี่น้องได้เบิ่งครับ ที่กัดกับมื้อนี้ก็อยู่น้ำซี ทางจังหวัดมหาสารคามบ้านคุยเสือกครับพี่น้อง เดี๋ยวสิ LIVE สดให้พี่น้องได้เบิ่งจัก30นาทีเด้อ ทุลักทุเลเนี่ยจังน้อยล่ะทีมงานบ่ได้มานำ เอาเบิ่งว่าสิ LIVE สดได้ดนส่ำใดเด้อพี่น้องเบิ่งรุ่นไปนำกันครับ ว่าสิได้บ่ปลาใหญ่5-6 ตัว ปลาครับ ปลาขาวสวย เดี๋ยวมันมืดจังหน่อยละพี่น้องปลาจังเข้า น้ำกะไหลแห้งเติบอยู่ สาม ครับ สะดุ้งขาดด้วย สาม เป็นไรหมานบ่ตายายคือบ่มานำมื้อนี้ อ๋อ ยายบ่ได้มานำเนาะ โยกได้ประมาณ30นาทีละ คู่ปรุงเช้าถ่ายกะเลยมา LIVE สดให้พี่น้องได้เบิ่ง โอ้ ก็ได้ มาแล้วมาตัวใหญ่ให้พี่น้องได้เบิ่งละ ใส่ปลา ครับ ลืมมา LIVE สดให้พี่น้องได้เบิ่งมาได้เว้านำ <laughs> ตัวเดียวกระโดด โอ้ย ตัวเดียวกระโดด ตัวปลา ยามมื้อเช้ากับยามมืดๆครับเข้าดีปลาครับยามเว็นก็บ่ค่อยยกดอก แดดร้อน ปลาเขาบ่ค่อยเข้าก็สิมายกแต่ช่วงยามมื้อแลงกับ ช่วงเช้า เอามาแล้วครับพี่น้องครับ มาแล้ว กำลังมา หกตัว หกตัว ไม่หา ปลากุ้ง ปลาขาวสร้อย ปลาคุยลาม ปลากุ้ง ได้ห้าตัว
เอ้ยตัวบักไงมาตายย้อนของอ่อนๆ ถือของอ่อนน่ะไปบ่ได้เลย
คือไม่อ่อนตายเลยสิ
เออ ไปหมองบ้านดินไปหมองไหนก็อ่อนนิ่มนิ่มไปนี่เนาะ
<laughs> เป็นผู้หว่านแหครับ ผู้หว่านแหเป็นเห็ดป่า ได้ปลาพึ่งตัวใหญ่ ตัวนึง ผู้เข้ามาทีหลังว่า ก่อน LIVE สดกระถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งแล้วเราว่า ยังบ่ ได้ประมาณสัก2 โลนี่ละ ได้ปลาใหญ่เลยได้ ปลาใหญ่ปลาน้อย บ่ค่อยปานใด ปลา โอ้โดดจาก บ่ทันเลย ทางพุ่น ครับมื้อนี้ก็สรุปตัวปลาครับผม ใช้เวลาอยู่ประมาณ 2-3 ชั่วโมงครับปลานี่จัก 5 โลนี่ครับผม ปลาขาวสอย ปลาคุยลามแล้วก็ได้ปลาเทโพครับปลาปึ้งครับนี่ครับ บ่แม่นปลาสวายเด้อ ปลาเทโพครับผมปลาปึ้งไง ไส้นี่ก็ประมาณจัก 5-6 โลละครับผม หรือเผลอๆหลายกว่านั้นเดี๋ยวผมสิกลับ ไปสั่งอยู่บ้านลองเบิ่งครับว่า สิโตใหญ่ส่ำใดสิหนักส่ำใดครับ ครับมื้อนี้ก็ไปก่อนครับ มื้อรุ่นก็จังเบิ่งใหม่ครับเป็น LIVE สดครับผมเป็นภาพ LIVE สดครับ ผสมกับวิดีโอเด้อคลิปนี้ครับผม เพราะว่าถ่าย ยามกลางคืนบ่ได้ครับพี่น้อง ไปก่อนครับมื้อนี้สวัสดีครับ